ข้อ 24 นะครับ เป็นโจทย์สสวท นะครับ ปี 2556 นะครับ รอบที่ 1 นะครับ ขอขยายรูปหน่อยนะครับ นิดนึง เขาบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC ดังรูปนะครับ จากรูปนะครับ ถ้า ADEC เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับนะครับ ขอซูมนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ รูปว่าวเป็นลักษณะแบบไหนรู้ไหมครับ ก็คือด้านประชิดจะมีขนาดความยาวเท่ากัน ก็คือด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากันนะครับ ด้านของ AC นะครับ AC ก็เท่ากับด้านของ AD นั่นคือ เทคนิคของเขานะครับ แล้วก็มุมนะครับ มุมนะดูดีๆนะครับ มันจะมีแกนสมมาตรอยู่แกนเดียวก็คือ แกนที่สามารถพับแล้วก็นะครับ เกิดการทับแล้วแนบสนิทก็คือเส้นแกนสมมาตรก็คือจาก A ไปยัง E นะครับ จาก A ไปยัง E นะครับ ตรงนี้ นี่คือแกนสมมาตรของเขานะครับ ก็คือเส้นแทงมุมเส้นหนึ่งแหละครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ จริงๆเส้นมุมของ รูปนี้ก็ต้องตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ แต่ว่าข้อนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ตรงนี้แต่กันเป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะ ครูก็เอาออกไปดีกว่านะครับ แล้วก็มุมนี้ครับ มุมนะ มุมของ ACE นะครับ ACE นะครับ มีขนาดก็คือเป็น y องศานะครับ แล้วก็มันจะเท่ากันกับมุมของ ADE นะครับ มีขนาดก็คือ y เหมือนกันนะครับ องศานะครับ และเขาบอกว่ามุมของ AEC ครับ AEC นะครับ โทษทีครับ และโจทย์บอกว่านะครับ <coughs> และโจทย์นะครับบอกว่ามุมของ DEC ครับ DEC เดี๋ยวขอเป็นสีแดงดีกว่านะครับ เดี๋ยวงงนะ DEC คือมุมนี้ นะครับ มีขนาดเป็น 9 เท่าของมุม CAD นะครับ ก็คือมุมนี้ มีขนาดเป็น 9 เท่า แสดงว่าครูกำหนด มุมของนะครับ CAD ก่อนดีกว่า ให้เป็น x แล้วกันนะครับนะ ให้เป็น x องศานะครับ แสดงว่ามุมของ DEC เนี่ยจะเป็น 9x นั่นเองครับ ทันไหม เพราะว่ามีขนาดเป็น 9 เท่านะครับ ก็คือเอา 9 ไปคูณกับมุมของ CAD ครูให้มีขนาดตรงนี้เป็น x ถูกไหมครับ เอา 9 ไปคูณ x แสดงว่าได้ของมุมของ AEC ก็คือ 9x โอเคไหม นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูนะครับ โดยจับความสัมพันธ์นะครับของมุมภายในของสามเหลี่ยมนะ แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เขียนเป็นสมการ แล้วก็เราแก้สมการครับข้อนี้นะเพื่อจะหานะครับโจทย์ถามหาว่านะครับมุมของ ADE มีขนาดกี่องศาไฮไลท์นิดนึงครับ โจทย์ถามหามุมของ ADE นะครับก็คือมุมนี้มุม y นั่นแหละครับซึ่งมีขนาดเท่ากันกับฝั่งนี้โอเคไหมครับ ขอให้เข้าใจนะโอเคครับคราวนี้ เรามาดูรูปสามเหลี่ยมกันนะครับ นะ ขอแก้สมการใช้สีฟ้าดีกว่า จากสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมของ A B C นะ A B C เราได้อะไรบ้างนะครับ มุมภายในนะครับ3มุมนะครับรวมกันเท่ากับ180โอเคไหมครับตรงนี้นะครับมุมแรกก็คือมุม x นะครับมุมนี้ x บวกกับ60บวกกับมุม y นะโอเคนะเท่ากับ180นะมุมภายในนะครับของสามเหลี่ยมนะครับ ครูขอเขียนก่อนนะครับ x บวกด้วย y เนาะนะครับแล้วก็บวกกับ60นะครับเท่ากับ180โอเคไหมครับนะตรงนี้เป็นองศานะครับ ขอย่อนิดนึงนะครับแสดงว่าเดี๋ยวครูย้ายนะครับ60ตัวเนี้ยนะครับครูใส่องศาไว้ด้วยก็ได้ครับ นะ แสดงว่าครูจะได้มาเป็น x บวก y นะครับจะเท่ากับ180องศาลบด้วยนะครับเราจะย้ายตัวเนี้ยมันบวกอยู่ย้ายไปลบนะครับ ลบด้วย60นะครับองศาเราจะได้มาเป็น x บวก y หรือมุม x บวกมุม y เท่ากับนะครับ120องศาโอเคไหมคราวนี้ครูเก็บไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับไฮไลท์ไว้เลยนะครับไฮไลท์ไว้เลยนะแล้วก็ครูก็จะลบนะครับส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องของไฮไลท์เนี่ยนะครับ โอเคไหมอย่าลืมเราถามหามุม y นะครับ โอเคไปต่อครับตอนนี้ เรายังแก้ไม่ได้นะครับตัวแปรของเราเนี่ยมันจะติดตัว x อยู่เราเลยอาศัยความสัมพันธ์ของรูปนะครับรูปสี่เหลี่ยมดูนะครับ รูปสี่เหลี่ยมนะครับ A D E C ครับ นะครับ A D E C นะครับมุมภายใน เอามาดูครับรูปสามเหลี่ยมของ ADEC นะครับนะเราอาศัยตรงนี้แหละครับมุมภายในนะครับ4มุมรวมกันนะครับเท่ากับ360จำได้นะครับมุมภายในนะมุมภายในของสี่เหลี่ยมในโลกใบนี้นะครับทั้ง4มุมรวมกันเท่ากับ360ครับเราก็จะได้นะครับไฮไลท์ต่อครับได้มุม y 2มุม แล้วก็บวกกับ 9x บวกกับ x ครับเท่ากับ360นะโอเคนะครับขอลบก่อน เขียนเลยครับคราวนี้ มุม y บวกมุม y บวกกับ 9x บวกกับ x เท่ากับ360องศาโอเคไหมแล้ว y บวก y เราก็บวกได้ใช่ไหมครับเราก็บวกเลยครับได้มาเป็น 2y เนาะนะครับ 2y นะครับแล้วบวกด้วย 10x ใช่ไหมครับเพราะ 9x บวกกับ x ได้ 10x เท่ากับ360นะครับองศา เราจะเห็นว่าสมการเนี้ย เราสามารถนะครับหาร2ตลอดได้เราสามารถหารได้นะครับหารทั้งสองฝั่งนะครับแสดงว่าเราหาร2ตลอดก็คือทุกตัวจะต้องหาร2นะครับตัวแรกเลยนะหาร2เราจะได้มาเป็น y นะครับ บวกด้วย10นะครับหาร2ก็ได้เป็น 5x นะครับเท่ากับหาร2ก็คือ180องศานะครับอย่าลืมนะตรงนี้เราหาร2ตลอดนะครับ เดี๋ยวงงนะครับว่าสมการนี้ได้มายังไงนะครับคราวนี้ เดี๋ยวเราจะหานะครับโดย เราเห็นสมการข้างบนใช่ไหมครับ x บวก y เท่ากับ120คราวนี้เรามี y บวกด้วยอะไรเอ่ยครับ 5x ครูกระจายไอ้เจ้า 5x เนี่ยมาเป็น x ตัวหนึ่งได้ไหมครูกระจายนะครับใช้เทคนิคนี้นะครับนะน้องๆเป็น y บวกด้วย x แล้วบวกด้วยอะไรรู้ไหม 4x เพราะว่าไอ้เจ้านี่ครับ 5x เกิดจาก x บวกกับ 4x ใช่หรือไม่เรากระจายมาครับเดี๋ยวจะแทนค่าโอเคไหมครับโอเคนะอ่ะ เท่ากับเหมือนเดิมครับก็คือเท่ากับ180องศา ทันนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวครูแก้สมการต่อข้างล่างแล้วกันนะครับตรงนี้ นะครับต่อข้างล่างตรงนี้เลย และเรารู้แล้วนะครับจากข้างบนนะสมการข้างบนที่เราไฮไลท์ไว้เนี่ยครับก็คือ x บวก y เท่ากับ120แสดงว่าไอ้เจ้าตรงนี้ครับที่เรากระจายมาก็คือไฮไลท์ดีกว่า ไอ้ y บวก x ก็คือ120นั่นเองแทนค่าไปเลยครับ เดี๋ยวงงโยงเส้นแล้วกันนี่ครับเราแทนค่าไปเลยนะครับเราจะได้ปุ๊บตรงนี้คือ120บวกด้วย 4x เท่ากับ180นะครับครูไม่ต้องเขียนแทนค่านะครับ แล้วครูก็ย้าย120องศาเนี่ยนะครับย้ายทำอะไรครับไปลบได้มาเป็น 4x เท่ากับ180องศาลบด้วย120องศา เราจะได้มาเป็น 4x เท่ากับนะครับตรงนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ยครับ60ถูกไหมองศาแสดงว่า โอ้เขียนละเอียดมากนะครับเอาเขียนฝั่งนี้ต่อดีกว่านะครับครูย้าย4ตัวเนี้ยนะครับคูณอยู่ย้ายมาหารนะครับเราจะได้มาเป็น x เท่ากับนะครับ60ส่วนด้วยนะครับ4ก็ได้มาเป็น x ก็คือ15องศาทันนะ คราวนี้โจทย์เนี่ยเราต้องการหา y ใช่ไหมครับ เราสามารถไปแทนสมการไหนก็ได้นะครับเราไปแทนสมการที่ครูไฮไลท์ก็ได้นะครับ นะครับก็คือสมการนี้ นะครับ นะครับเราเขียนแทนเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะ หรือโยงเส้นมันก็ได้ครับครูโยงเส้นก็ได้จะได้เข้าใจนะครับโยงเส้นมันเลยนะครับโยงมาตรงนี้ครับปื๊ดนะข้ามมาเลยนะครับจากสมการนี้นะครับก็คือ ขอเป็นสีแดงก็ได้นะครับ สีฟ้าก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับ x ของเราคือเท่าไหร่นะ15 15บวกด้วย y เท่ากับ120ถูกไหมเราย้าย15ไปลบนะครับเราจะได้ y เท่ากับนะครับ120องศานะลบด้วย15องศาเท่ากับ105องศานี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ นะครับก็คือค่า y มุมที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับโอ้โหค่อนข้างอธิบายละเอียดมากนะครับให้น้องๆสำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องนี้เลยนะครับโอเคนะครับพอจะเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับชมคลิปของครูไก่นะครับโอเคครับ